สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านจ้าเมื่อนี้จะมารีวิว เสื้อผ้าครามค่ะ ผ้าย้อมคราม ตัด ลาย
สูทแขนยาวผู้ชาย
สูทแขนยาวค่ะ สูทแขนยาวบ่นี่
เออแขนยาว
อันนี้สูทแขนยาวนะคะนี่ เสื้อผู้ชายนะคะนี่สูทแขนยาวนะคะ ลายมัดหมี่ค่ะ แล้วก็ย้อมครามนะคะ สูทผู้ชายแขนยาว
ยังไม่สำเร็จ
อันนี้กำลังอันกำลังตัดค่ะ ยังไม่ใส่กระดุมเลย
ยังไม่ได้ใส่กระดุม
ยังไม่ใส่กระดุมเลยนะ แต่ลายมีนะงามๆเนาะ
เออ
ลายมีนะงาม ส่วนเสื้อตัวนี้ก็
แล้วระเบิดตัวนั้น
แล้วแล้ว ส่วนเสื้อตัวนี้
ตัวนี้ใส่
อันนี้ลายผ้า
ทางน้ำไหล
ลายน้ำไหลค่ะอันนี้ อันนี้ก็ของผู้ชายค่ะนี่ค่ะ เสื้อของผู้ชายค่ะ ลายน้ำไหลนี่งามเลยเนาะ
อืมสวยทางน้ำไหล
งาม สวย
ยังไม่สำเร็จ
เสื้อตัวนี้ก็ยังไม่ใส่กระดุมอีกค่ะ อันนี้ก็สูทผู้ชายค่ะ แขนยาวค่ะ
แขนยาว คออ้อนลายมันยังบดีเลย
ค่ะ ลองดู นี่ก็ลายหมีค่ะ ผ้าย้อมครามค่ะ ลายหมี นี่ก็เสื้อผู้ชาย สูทแขนยาว อันนี้ก็เสื้อผู้หญิงค่ะ นี่ผ้าพื้นค่ะ แล้วก็แขนลายหมีค่ะ นี่ก็กางเกงขาเดฟ ก็ลายหมีค่ะ ย้อมครามค่ะ นี่ค่ะ
คือเบี้ยวแท้ มันบ่เบี้ยวบ่
บอกค่ะ ได้อยู่ อันนี้เสื้อกับกางเกงค่ะ เป็นชุดเดียวกันนะคะ ผ้าลายหมีสวยๆว่ะโอ้
ตัวนี้
อันนี้ก็สูทผู้หญิงนะคะนี่สูทผู้หญิงค่ะ อันนี้ผ้าพื้นค่ะ ผ้าผ้าเหรอ นี่สีกวาง
ผ้าคามจักผ้าหยังเขาเอิ้นบ่เป็น
แต่ผ้าผ้าอัน ผ้าพื้น
ยังบ่เคยจำผ้า
อันนี้ก็สวยค่ะ อันนี้ก็ อันนี้ก็สวย
กระเดิมหน่อย
อันนี้ อันนี้คือสูทผู้หญิงอัน นี้ติดกระดุมแล้วอันนี้ อันนี้เสร็จแล้วบ่อันนี้
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วอันนี้ ตัวนี้กำลังค่ะ กำลังใส่กระดุมค่ะ อันนี้ตัวนี้จะสวยค่ะ ผ้าลายน้ำไหล สวยๆค่ะ ถ้าสนใจก็ทักมาได้นะคะ ช่างอยู่ดอนทอยค่ะ ใกล้ๆตลาดนัดโคกระบือดอนทอยแล้วค่ะ ดอนทอยมีแต่มีแต่อันนั้นก็คักได้ ดอนทอย มีตลาดมี แห่ดาวมี นาปัง มีผาคามถิ่นผ้าคาม ดอนทอย เบอร์โทรติดต่อได้นะคะที่ช่างตัดเสื้อตัดชุดตัดสูทค่ะศูนย์เก้าหก
สามหกสอง
สามหกสอง
แปดหกหกสี่
แปดหกหกสี่นะคะที่เบอร์ เบอร์ช่างพรนะคะที่ดอนทอยนะคะ ตัดเสื้อ ตัดเสื้อสูทตัด ตัดกระโปรงกับตัดชุด
ทำได้สักประมาณสักสี่สิบล้าน
ถ้าสนใจก็ทักมาได้นะคะ
ถึงจะเป็นระบบที่เราจะป้องกันของเราได้นะครับวัคซีนกว่าจะมาก็อาจจะเข้าเดือนหน้าหรือจะเป็นกลางปีนะครับกว่าจะผลของวัคซีนที่จะได้
ศูนย์เก้าหก สามหกสอง แปดหกหกสี่ค่ะ
กลางปีนี้หรือเปล่าก็ยังไม่รู้เพราะฉะนั้นระบบนี้
ช่างพรที่ดอนทอยนะคะ สนใจทักมาได้นะคะ
ที่จะมาช่วยนอกจากหน้ากากผ้าที่ว่านะครับ
ตัดชุด
มาดูครับว่ามีคนตั้งคำถามบอกว่าแล้วทำแล้วไปเพื่ออะไรนะครับ
ตัด ชุดละพันนะคะ ชุดละพันค่ะ แต่แต่เสื้อตัวนี้นะ
นี่คือสิ่งที่บอกได้ล่าสุดนะครับสิบสามมกราคมนี้
ส่วนเสื้อตัวนี้ก็สองพันนะคะเนี่ย
และให้ดูนะครับว่าพื้นที่ของคนที่ติดเชื้อคนนั้นเนี่ยซึ่งเขาไม่ได้โหลดแอป
สองพันค่ะ
แต่เดินทางไปยังหน่วยพื้นที่ตรงนี้
ตัวละสองพัน
วันวอเวลานอนี้ มีคนที่เกี่ยวข้องมีคลิปสาม
สนใจก็ทักมาได้นะคะที่เบอร์
เราระยะนี้มาก็คือพอเจอสิบสามมกรา
ศูนย์เก้าหก
ก็แจ้งเตือนภายในวันเคลื่อนไหวนะครับตอนนี้ทีมที่เขาทำงานอยู่ชี้แจงแก้ไขกันอยู่นะครับเราก็ขอ
ศูนย์เก้าหกสามหกสองแปดหกหกสี่นะคะ
ให้พวกเราได้เข้าใจแล้วก็ ทุกครับจากหกสิบกว่าล้านคนได้เนี่ยจะเป็นที่ที่เป็นเป้าหมายของเรานะครับช่วยกันนะครับ
อันจะเป็นสูทผู้ชายนะคะนี่ นี่ก็สูทผู้ชายค่ะ นั่นก็สนใจก็ทักมาได้ที่เบอร์ศูนย์เก้าหก
มาดูเป็นสถานการณ์โลกครับเก้าสิบสองล้านเจ็ดแสนกว่าคนเพิ่มขึ้น
สามหกสองแปดหกหกสี่ค่ะ
เจ็ดแสนสี่หมื่น กว่าคนเยอะมากเลยนะครับตัวเลขตัวนี้
อันนี้เสื้อเสื้อผู้ชายเสื้อคลุม
แล้วก็เสียชีวิตไปอันนี้เพิ่มขึ้นมากกว่าเมื่อวานอีกครับเมื่อวาน
แขนยาวผู้ชาย
หนึ่งหมื่นสี่พัน วันนี้ หนึ่งหมื่นหกพัน นะครับเยอะขึ้นไปอีกนะครับเก้านะครับ
อันนี้สูทคอจีนนะคะสำหรับผู้ชายนะคะ
วันก่อนก็สามพันกว่านี่ สองพันเก้าร้อย เมียนมานี่ ห้าร้อย ยังตัวเลขอยู่ตัวเลขประมาณครึ่งพันอย่างนี้นะครับ
สนใจก็ติดต่อได้ค่ะคอมเมนต์มาได้ค่ะ
จีนอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบห้านะครับแล้วก็ไทยณวันนี้ก็โอเคนะครับก็ยังอยู่ที่
ที่เบอร์ศูนย์เก้าหก สามหกสองแปดหกหกสี่ค่ะ
สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ที่วันนี้ที่จะรายงานรายละเอียดเป็นไงบ้างครับในภาพ
กำลังจะจะเสร็จแล้วค่ะเนี่ย
นะครับมาถึงไทยเก็บ
เย็บกระดูแล้วใส่หมอนแล้วค่ะเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วค่ะ
ผลก็เข้าอี เอสพี สิบเอ็ด ธันวาครับมีอาการ
ตัวนี้นะคะ ก็จะเสร็จแล้วค่ะ
ไข้ไอเสมหะเก็บตัวอย่างส่งตรวจนะครับ
แห้งแตกแห้งหนาว
แล้วโรงพยาบาลเอกภพ
บ้านนทรน่ะหนาวอยู่แล้ว
นะครับก็วินิจฉัยว่าเป็น
นี่ก็เว้นน่ะยี่ห้า
โรคปอดอักเสบ
กลางคืนน่ะเก้าอ่ะสัตว์
ต่อมาอาการก็แย่ลงแย่ลงแล้วก็เสียชีวิตใน
ก็มันสิหนาวนะ
อืม
วันที่ สิบสาม
มีความ
เสื้อตัวนี้จะ
มกราคม
ต้านทาน
ลายน้ำไหลจะลายสวย
ก็ เริ่มมีไข้ปวดศีรษะไอเสมหะ
อันนี้ผ้าย้อมคามนะคะ
ห้า มกราคมเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลในจังหวัดนนทบุรี
ผ้าย้อมคาม แถวแถวตำบลสามัคคีพัฒนานะมีแต่ผ้าย้อมคามนะคะ
ผลตรวจ เชื้อ โควิดนะครับพบเชื้อโควิดแล้วก็ รับการวินิจฉัยว่าเป็นปอดอักเสบอาการทรุดลงอย่างรวดเร็วนะครับในช่วงวันที่
ใส่ชุดผ้าคาม ผ้าพันคอผ้าคลุมไหล่
สิบมกราคม
ผ้าตัดชุด
เสียชีวิตในช่วงเวลา ยี่สิบสอง นาฬิกาก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยนะครับ
ทุกอย่างที่ตำบลสามัคคีพัฒนาค่ะ มีเบิดค่ะ
ชุดของข้อมูลของ
ต้องการแบบใด ขนาดเสื้อย้อมมัดคามก็มีค่ะ
ระลอกสองขอแยกย่อย
ลายดอกไม้ดอก
ออกมาเป็นแถบสีฟ้าประทานโทษ
ดอกไม้หลายอย่างทุกสิ่งทุกอย่าง
สีเขียวนะครับแยกจากสีฟ้าเมื่อสักครู่นี้ฟ้านี่สะสมสองช่วง
มีที่ตำบลสามัคคีพัฒนา อำเภออากาศอำนวยจังหวัดสกลนครนะคะแต่ช่างหันอยู่ดอนทอยนะคะ
แต่สีเขียวนี้เอาเฉพาะของระลอกนี้นะครับก็จะวงให้เห็นนะครับว่าเป็น
ดอนทอยค่ะ ตำบลสามัคคีพัฒนาอำเภออากาศอำนวยจังหวัดสกลนครนะคะ
ระลอกใหม่ ตัวเลขเจ็ดพัน กว่าจะเป็นตัวเลขที่ขึ้นมา นับเป็นเจ็ดพัน
สนใจก็ทักมาได้ค่ะ
วันนี้วันแรกนะครับจาก
ติดต่อได้นะคะ
สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด รายขึ้นมานะครับบริการเนี่ยเจ็ดสิบแปดราย
จะเอาเบอร์ไว้ใต้คลิปแล้วกัน ถ้ามีอย่างก็ติดต่อสอบถามได้นะคะ
รับ รับรายงานจากการติดเชื้อ การค้นหาผู้ติด
เดี๋ยวถ่ายอาช่างนำ
ด้วยกันนะครับ สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คนก็จะแบ่งเป็นการติดเชื้อในประเทศสองร้อยห้าสิบเก้าคน
ช่างพล ทั้งตัดเสื้อตัดสูท
มีผู้ที่เดินทางมาจากต่างประเทศ
ตัดชุด
สิบสองคน
ตัด
ซึ่งใน สิบสอง คนก็จะเป็นคนที่อยู่ใน state quarantine สิบเอ็ด
ตัดกระโปรงตัดเสื้อ ตัดหยังก็มีแต่มาตัดนำเพิ่นนะคะ
คน แล้วก็มาโดยที่ไม่ได้อยู่ใน state quarantine มาจากมาเลเซีย
ชุด ไปอาบุญชุดออกงาน
หนึ่งคนนะครับ
ชุดแต่งงานชุดไปวัดชุด
ก็มาถึงวันนี้เรามีผู้ป่วยสะสมแล้ว หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยหกสิบสองคนนี่คือรวมทั้งของเก่าและของใหม่นะครับ
ไปงานหนังงานหยังก็ มาตัดแต่นำเพิ่นนะคะ
รักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล
เพราะว่าใส่แล้วถูกใจนะคะ
สามพันห้าร้อยสามสิบสาม คน วันนี้มีหายป่วยเพิ่มขึ้นวันเดียวเจ็ดร้อยสิบเจ็ด
ชุดสวยค่ะ ตัดถูกใจค่ะ
คนนะครับ รวมหายป่วยแล้วเจ็ดพันหกร้อยหกสิบ
ฝีมือประณีตตัดถูกใจ
คน
อันสร้างไหนก็บ่คักเด้
ชีวิตเพิ่มสอง คนนะครับรายที่เสียชีวิตเพิ่ม
ไปตัดมาแล้วก็บ่คักบ่เฮาสั่งพอสั่งพอนี่ตัดแบบ
สองคนรายที่หกสิบแปดและหกสิบเก้า
เข้ากับรูปร่างนะ
รายที่หกสิบแปดเป็นชายสัญชาติอังกฤษอายุ หกสิบเอ็ดปี
ใส่นี่คือว่าคักแบบว่าโอ้คนก็ถามอีกได้ว่าโอ้
มีโรคประจำตัวคือเบาหวานเคยเป็นมะเร็งปอด
ตัดมาจากทางใดตัดใส่นะ
ปัจจุบันเดินทางมาจากลอนดอนนะครับเจ็ด
อืม
ใส่แล้วคักนะเพราะว่าใส่มาแล้วค่ะคนไทยก็ใส่มาแล้ว
ธันวาคมมาถึงบ้านเรา เข้าสู่ alternative state quarantine สิบเอ็ดธันวาคมเริ่มมีไข้ไอเสมหะ
ค่ะ เพราะว่าถูกใจนะ
เก็บตัวอย่างส่งตรวจโรงพยาบาลกิตพล วินิจฉัยออกมาเป็นปอดอักเสบ หลังจากนั้นอาการแย่ลงเรื่อยๆรี
เชียร์
คนเดียวในใน
พอวินิจฉัยเป็นปอดอักเสบหลังจากนั้นอาการทรุดลงอย่างรวดเร็ว
คนเดียวทำหมด คนเดียวเหมาหมด
สิบมกราคมเสียชีวิต
คนเดียวไม่มีลูกน้องเลย
คนเดียวไม่มีลูกน้องเลยดิคนเดียวทำเอง
ลงเอง นี่คือผู้ที่เสียชีวิตเพิ่ม สอง คนทำให้ตอนนี้
ลูกน้องก็ตัวเอง เจ้านายก็ตัวเอง
มียอดผู้เสียชีวิตรวมทั้งหมดหกสิบเก้า
คนเดียวเหมาหมดเลย
คนแล้วนะครับ
แล้วก็ได้คนเดียวด้วย
ได้คนเดียว
เออ แล้วก็ได้คนเดียวอีก คนเดียวเหมาหมด ได้หมด ได้หมดถ้าสดชื่น ถ้าสดชื่นก็ได้หมด ทำได้หมด
วันนี้ทางแฟนเพจของร้อยตำรวจเอก
ทำได้
ขวัญเมือง
แม่นได้มือละตัวบ่
หรือคุณเอิร์ธเนี่ยนะโฆษกกรุงเทพมหานครเนี่ยบอกถึง
ได้อยู่มือละตัว
มือละตัว
ไทม์ไลน์
สูตรใหญ่เลยดิ
โควิดสิบเก้า มาแจ้งเพิ่ม
สูตรใหญ่ได้มือละตัวเลย
เก้าคนด้วยกัน ที่น่าสนใจหลังๆมาเนี่ยก็คือไปหลายที่แต่ไม่รู้ติดจากที่ไหน
มันมีเฮ็ด แนวอื่นนำก็มันสิบ่ได้
อันนี้ก็คนหนึ่ง
เฮ็ดหลายอย่าง
หลาย
ออนไลน์เป็นผู้ชายผู้ป่วยนะครับ
บ่แม่นว่าแต่ตัดเสื้อดิ
ติดเชื้อยัง
อืม
เฮ็ดหลายอย่างนำ
ไม่ทราบที่มา บอก ยี่สิบสองถึงสามสิบ ธันวาคมคือช่วงก่อนสิ้นปีที่แล้วเนี่ย
อันนั้นก็เฮ็ด อันนี้ก็เฮ็ด
นั่น
อะไรก็ทำหมดดิ
ก็พักพักอาศัยอยู่บ้านย่านบางแค
อืม
ทำได้หมด
แล้วก็กินอาหารร้านแถวบ้าน
ทำทุกอย่าง
ทำทุกอย่างเลย
สามสิบเอ็ดธันวาคมวันเขาดาว
ทำทุกอย่างทำได้หมดเลย
เดินทางไปซื้อกุ้งที่ตลาดบางขุนเทียน หนึ่งมกราคมเอาทำบุญสักหน่อยไปวัดหัวลำโพงไปสยามพารากอนไปสยามสแควร์
ฝีมือ มีฝีมือ
วันรุ่งขึ้นไปไอคอนสยาม
แล้วก็ทำได้หลายอย่าง
แต่พอวันที่สามมกราคมเริ่มมีอาการคือลิ้นไม่รับรสจมูกไม่ได้กลิ่น
แต่เสื้อนี่หันกับชุดนี่หันถูกใจแล้ว
ตัดสินใจตรวจหาเชื้อห้ามกราคม
ใส่ชุด แต่คนก็ถามได้ว่าเอ้าใส่ชุดตัดใส่นะ
รุ่งขึ้นหกมกราคมทราบว่าติดเชื้อโควิดสิบเก้า
อืม
งามคือคักแท้นะ
เจ้าหน้าที่ก็ยังไม่สามารถจะฟันธงได้ว่าไปติดเชื้อจากที่ไหนแต่เป็นแค่เพราะเกิดโรคให้ละเอียดยิ่งขึ้นอีก
ก็คือคือเว้าได้นะว่าถูกใจคักโอเค บ่งามก็ใส่งามหั้นนะ ชุดงามก็เอา
ก็คือเดินทางไปจังหวัด
ผัวงามก็ใส่สุดงามก็เอานะ โอ้สุดคือคักแท้นะ ชุดชุดสวยก็มีชัยไปกว่าครึ่งแล้ว มีชุดสวยก็มีชัยไปกว่าครึ่งแล้ว อันมื้อนี้ค่ะบ่ค่อยหนาวปานใด
อืม
กลางเว้นค่ะบ่ค่อยหนาวดอกแต่ยามกลางคืนค่ะหนาวเด้เพราะว่าเก้าองศายามกลางคืนนะ
ใช่อยู่ อืม
กลางเว้นนี่เช้าหา
เห็นมีผู้ติดเชื้อในกรุงเทพมหานครเพิ่มเข้ามาเรื่อยๆเมื่อวานนี้ก็มีกรณีของน้องอายุเก้าเดือนเลยก็ติดแล้วเนี่ยนะครับ
ตำบลสามัคคีพัฒนานะ ว่ามันจะจะหนาวตอนกลางคืนกลางเว้นมันจะบ่หนาว
ล่าสุดทางกรุงเทพมหานครจัดทำแพลตฟอร์ม
ส่วนคลิปนี้ก็ให้ชมแค่นี้ก่อนนะคะ
ชื่อว่าบี เคเคโควิดสิบเก้า
ถ้าสนใจก็ทักมาได้นะคะ
สำหรับการผ่านด่านคัดกรองในพื้นที่กรุงเทพมหานครลักษณะจะเป็นแพลตฟอร์มเหมือนเราสแกนคิว
ติดต่อได้ค่ะจะเอาเบอร์ลงนำค่ะ ส่วนคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ
อาร์ code แล้วก็จะเข้าไปสู่ฟอร์มให้เรากรอกไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับ
ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะทั่วหน้ากันค่ะโชคดีปีใหม่ค่ะ
ให้เรากรอกข้อมูลบันทึกการเดินทางเข้าออก เพิ่มจาก
สวยๆรวยๆเฮงๆปังๆนะคะโชคดีค่ะมันๆค่ะ
เชิญมือถือสแกนคิว อาร์ code เสร็จแล้วก็จะเข้าไปสู่หน้าแบบฟอร์มข้อมูลส่วนบุคคล
ขอบพระคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ
หลังจากนั้นก็กรอกข้อมูล